อยากสร้างวีดีโอจากรูปภาพเป็นกันใช่ไหม ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราสอนให้
ขั้นตอนแรกเลยของการสร้างวิดีโอจากรูปภาพคือเราต้องมีรูปภาพก่อน แล้วเราจะทำรูปภาพได้ยังไงอะ บางคนก็ทำเป็นแล้ว แต่บางคนยังทำไม่เป็นขออนุญาตแนะนำคนที่ยังทำไม่เป็นก่อนนะคะ การสร้างรูปภาพไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆกดเข้าไปในเพจของสร้างเงินในอากาศเลยนะ พอเข้ามาในหน้าเพจสร้างเงินในอากาศแล้วเพื่อนๆกดที่รูปภาพค่ะ ในนี้มีรูปภาพเยอะแยะเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ สร้างเงินในอากาศแปะพร้อมเอาไว้ให้หมดแล้วจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำรูปนี้เนาะ เราแชร์มาแล้วเพื่อที่เราจะก๊อปง่าย นี่นี่นี่ วันนี้ขออนุญาตทำรูปนี้ค่ะ เราก็คัดลอกพร้อมตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปเปิดในแอป Gemini ค่ะ นี่ปุ๊บ พอเราอยู่ในแอป Gemini เพื่อนๆกดตรงนี้ค่ะ แล้วเลือกสร้างรูปภาพตรงกล้วยหอมเนี่ยค่ะ กดค้างตรงคำอธิบายรูปภาพของคุณค่ะ แล้วกดวางพร้อมที่เรา Copy มาเมื่อกี้ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆกดเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วใส่รูปตัวเองลงไปค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สร้างภาพออกมาแล้วหน้าไม่เหมือนตัวเองนะคะ สร้างเงินในอากาศแนะนำว่าให้ใช้ภาพหน้าตัวเองที่คมชัดมากที่สุด มีความละเอียดมากที่สุด แล้วใบหน้าจะออกมาคล้ายกับหน้าตัวเองมากที่สุดค่ะ เลือกรูปภาพของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากนั้นกดลูกศรตรงนี้ค่ะ แล้วรอระบบประมวลผลสักครู่ค่ะ พอเราได้รูปภาพนะคะ จิ้มที่รูปภาพหนึ่งครั้งแล้วกดดาวน์โหลดไว้ในเครื่องเราเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอารูปภาพไปทำวิดีโอกันค่ะ เพื่อนๆเข้ามาที่เพจสร้างเงินในอากาศนะคะ สร้างเงินในอากาศจะแจกพร้อมคำสั่งเอาไว้ให้ในวิดีโอค่ะ นี่นี่
เพื่อนมากูดีใจ เพื่อนจากไปกูล้างจาน
เพื่อนๆสามารถเข้ามาดาวน์โหลดพร้อมคำสั่งในวิดีโอของสร้างเงินในอากาศได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้นะคะ พอเราได้พร้อมคำสั่งแบบนี้แล้ว เราก็เข้าไปใน Gemini อีกรอบนึงค่ะ แล้วก็กดตรงนี้เหมือนเดิม เลือกสร้างวิดีโอค่ะ อธิบายวิดีโอกดค้างเลยค่ะ แล้วใส่พร้อมคำสั่งที่เราดาวน์โหลดมาจากเพจสร้างเงินในอากาศค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก แกลเลอรี่ แล้วเพิ่มรูปภาพที่เราสร้างเอาไว้เมื่อกี้ขึ้นมาค่ะ สิ่งสำคัญเลยเราต้องสร้างรูปภาพก่อนสร้างวิดีโอทุกครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดลูกศรตรงนี้ค่ะ แล้วรอระบบประมวลผลสักครู่ การสร้างวิดีโอจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นค่ะ นี่เราก็จะได้คลิปวิดีโอสนุกๆเอาไว้เรียกยอดวิวกันแล้วค่ะ
เพื่อนมากูดีใจ เพื่อนจากไปกูล้างจาน
เพื่อนๆจิ้มที่คลิปวิดีโอหนึ่งครั้งแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้คลิปสนุกๆเอาไว้เรียกยอดวิวกันแล้วจ้า หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนมากูดีใจ เพื่อนจากไปกูล้างจาน